แล้วทุกค่ำคืนของคุณจะเปลี่ยนไป ทุกวัน 4 ทุ่มถึงตี2พบกับรายการใหม่ล่าสุด พิเศษสุดสุดพิเศษจาก PLAYBOY TV ที่จะมากระตุ้นโสตประสาทปลุกเร้าคุณให้ตื่นและพลุ่งพล่าน ไปกับรายการที่หลากหลายทั้งไทยและอินเตอร์ ที่เรา import ความสนุกมาให้คุณได้ชมกันแบบเต็มอิ่ม
Really?
Yeah, your test sheets are great.
Oh my god.
สนุกสุดๆมันไปกับความหลากหลายของรายการที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณ พบกับรายการใหม่ล่าสุดเพื่อคนสุดพิเศษเช่นคุณได้แล้วทุกวัน 4 ทุ่มถึงตี2แล้วทุกค่ำคืนของคุณจะไม่เหงาอีกต่อไป พบกัน PLAYBOY TV คุณสามารถรับชมรายการจาก PLAYBOY TV ได้ทางช่อง MAN TV PSI 130 ทุกวัน 4 ทุ่มถึงตี2 PLAYBOY TV